หวาน หวาน นี่คุณมีประตูใส่หน้าผมทำไมเนี่ย
ก็เพราะคุณล่ะค่ะ หวานกำลังโปอยู่ คุณจะเทอะทะเข้ามาทำไมคะ หวานว่าคุณลงไปรอรับแขกข้างล่างดีกว่าไหมคะ
ผมขอโทษ ผมแค่จะมาถามว่าคุณใกล้เสร็จหรือยัง เพราะนี่ใกล้จะได้เลิกเข้าพิธีแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ หวานว่าคุณลงไปรอรับแขกก่อนเถอะนะคะ เผื่อแขกเข้ามาจะหาว่าคุณรับแขกไม่ดีอะค่ะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมลงไปลองล่างนะครับ
ได้ค่ะ ฉันว่าน่าจะลงไปแล้วค่ะ
หนูหวานหนูแน่ใจนะว่าหนูจะทำแบบนี้
แน่ใจสิคะ เสี่ยก็รู้ว่าหวานไม่ได้อยากแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นจริงๆสักหน่อย
แล้วหวานทำไมไม่ปฏิเสธเขาไปล่ะ หวานก็มีเสียอยู่แล้วทั้งคน
ถ้าปฏิเสธ หวานก็อดได้เงินค่าสินสอดสิคะ
ถ้าเป็นเรื่องเงินน่ะเสียให้หวานได้อยู่แล้ว หวานต้องการเท่าไหร่ก็แค่บอกเสียมา
งั้นเอางี้นะคะ เสี่ยก็โอนให้หวานมาก่อนห้าล้าน เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเสี่ยเนี่ยรักหวานจริง
รักละมันรักอะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรคะเสี่ย
เสียโชคเหรอ นี่หวานกับเสียโชค
เสี่ยโชคชัยพาณิชย์ไก่มีเงินแค่ห้าล้าน เสี่ยให้คนรักไม่ได้เหรอคะ
หนูหวาน หนูก็รู้ว่าเสียทำเพื่อหนูได้ทุกอย่าง ขนาดหนูให้เสียใส่ชุดเจ้าสาว เสียยังยอมเลย
ก็ได้ค่ะ งั้นเรื่องเงินห้าล้านแล้วค่อยว่ากันละกัน แต่ตอนเนี้ยหวานว่าเสี่ยรีบแต่งชุดเจ้าสาวเสร็จก่อนละกันนะคะ มาค่ะเดี๋ยวหวานช่วย
เออสวัสดีครับ เจน้ำใช่ไหมครับ ครับ ผมพลนะครับ ไม่ทราบว่าจำผมได้ไหมครับ ที่เราเจอกันที่งานเลี้ยงนักธุรกิจอะครับ คือต้องขอโทษด้วยนะครับที่โทรมากระทันหัน พอดีวันนี้เป็นงานแต่งของผมอะครับ ผมเลยอยากจะชวนเจน้ำให้มางานนะครับ ได้ครับ รีบมาเลยนะครับ ต้องมาให้ได้นะครับ ครับ งั้นเดี๋ยวผมส่ง location ไปให้ในข้อความนะครับ สวัสดีครับ
เสี่ยอยู่ไม่นิ่งเลยค่ะ
เสียเมื่อยอะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหวานจะคุมหน้าให้เสี่ยนะคะ ทีเนี้ยเสี่ยต้องนิ่งๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ
หนูแน่ใจนะ ว่าไอ้เจ้าบ่าวของหนูอะ มันจะดูไม่ออก ว่าเสียสลับตัวเปลี่ยนกับหนูอะ
เอานะเสีย แค่เสียไม่เปิดผ้าที่หน้าออกก็ไม่มีใครรู้แล้ว อย่าให้จับได้ก็พอ
จ้ะ เพื่อหนูแล้วอะ เสียจะไม่ให้โดนจับได้แน่นอน
ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ หวานขอปลอมตัวให้เรียบร้อยก่อน
จ้ะ
เสร็จแล้วค่ะเสีย เป็นไงบ้างคะ ดูออกไหมว่าเป็นหวาน
ก็เสียรู้ว่าเป็นหนู เสียก็ต้องดูออกสิ
หุยเสีย ไม่ใช่แบบนั้นสิ แล้วถ้าไม่รู้ล่ะ
อืม ก็ดูไม่ออกนะ
จริงเหรอคะ
อืม
เออ หวานว่าถ้างั้นเรารีบลงไปข้างล่างกันเถอะค่ะ เดี๋ยวถ้านานไปคนอื่นจะสงสัยเอา เสียต้องห้ามลืมเลยนะคะ ว่าห้ามเปิดหน้าออก
ได้จ้ะ
ไปกันค่ะเสีย
หวาน มัวทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมช้าจัง แขกมารอหมดแล้วเนี่ย เอ้าแล้วนั่นใครอะ
คนสนิทของหวานเองค่ะ พอดีหวานให้คอยมาดูเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมให้อะค่ะ
เออ ช่างมันเถอะ ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่า
และนี่ก็ถึงเวลาสำคัญนะครับ ที่จะเชิญคู่บ่าวสาวเข้างานได้เลยครับผม
เสียคะ ยืนนิ่งๆสิคะ เดี๋ยวคนอื่นก็จับได้หมดหรอก
ก็เสียตื่นเต้นนี่
ตื่นเต้นอะไรคะ เสียไม่ได้แต่งจริงๆซะหน่อย
หวาน มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ หวานแค่ตื่นเต้นเฉยๆนะคะ
ไม่เป็นไรนะ ผมอยู่นี่แล้ว
เอาละครับ ต่อไปนี้ก็เป็นเวลาสำคัญนะครับ ที่เจ้าบ่าวเนี่ยจะเปิดผ้าคลุมของเจ้าสาวนะครับผม
เออ เดี๋ยวก่อนค่ะ คือขอไม่เปิดหน้านะคะ
ทำไมละหวาน
วันนี้เป็นวันสำคัญค่ะ หวานอยากให้คุณเห็นหน้าหวานแค่คนเดียว หวานไม่อยากให้คนอื่นเห็นหน้า
อืม แบบนี้นี่เอง เจ้าบ่าวว่าไงครับ
ได้ครับ ถ้ามันเป็นความต้องการของว่าที่เจ้าสาว ผมก็จะไม่ขัด
อ่ะถ้างั้นก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับที่เจ้าบ่าวจะสวมแหวนให้กับเจ้าสาวนะครับ
เดี๋ยวก่อน
สวยแล้ว
อะไรเสีย
มาเมียเสียมา
อะไรนะ
ไอ้โชค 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 ไอ้โชคจริงด้วย นี่ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
เมียจ๋ามาได้ยังไง
ผมเป็นคนเชิญเจ๊น้ำเองเหรอครับ หวาน คุณคิดว่าผมจะดูไม่ออกจริงๆเหรอ
นี่คุณ
ผมได้ยินความเลวของคุณสองคนมาหมดแล้วในห้องแต่งตัวนั่นน่ะ
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า สามีของเจ๊กับว่าที่เจ้าสาวของผมเนี่ย เขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน แถมเจ้าสาวของผมเนี่ย ยังวางแผนที่จะหอบสินสอดของผมหนีไปอีกด้วย
จริงๆค่ะ
นี่ไอ้แก่ แกกล้านอกใจฉันเหรอฮะ
โอ๊ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เสีย ในเสียบอกว่าไม่มีเมียไงในเสียบอกว่าเมียเสียตายไปแล้วไงนี่เสียหลอกฉันเหรอ
ถ้ามันตายมันจะมายืนตรงนี้เหรอ
หืม นี่ไอ้แก่มีเรื่องต้องไปสะสางกับฉันตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยไป
โอ๊ย
ไป
จ้าเมียจ๋าจ้าเมียจ๋าจ้าจ้า
พล พลฟังหวานอธิบายก่อนนะคะนะพลนะ
คุณคิดว่าผมโง่ จนคุณสามารถหลอกผมได้งั้นเหรอ ผมอุตส่าห์ไว้ใจ ว่าคุณแต่งงานกับผมเพื่อความรัก แต่ที่ไหนได้ คุณมันแค่ผู้หญิงเห็นแก่เงิน
แต่หวานคือโอ๊ย ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ดูหน้าผู้หญิงคนนี้ไว้นะครับ ทุกท่านจะได้จำได้ ว่าเธอเป็นคนไม่ดี ถ้าเธอไปหลอกใครอีกแล้วก็ จะได้เตือนกันได้ทัน
อย่าถ่ายอย่าถ่ายนะพลบอกเขาสิว่าอย่าถ่ายพล
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม คุณทำอะไรไว้อะ คุณก็รับผิดชอบในการกระทำคุณสิ
พลพลบอกเขาอย่าถ่ายฉันพล
ถ่ายเลยถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เฮ้ย ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อย่าถ่ายฉันอย่าถ่ายฉัน
ถ่ายเลย